เรียกว่าบราซิลกรี๊ดกันใหญ่เลยครับรุ่นใหญ่ของไทยกลับมาแล้วสาวไทยเราใกล้ความจริง FIVB ถึงกับฟันธงเลยครับว่าจุดเปลี่ยนของไทยที่จะทำให้เราได้ไปโอลิมปิกนั้นมีเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นในสัปดาห์แรกเพจใหญ่อย่าง FIVB หรือว่าทางวอลเลย์บอลเวิลด์ออกมาพูดถึงออกมาวิเคราะห์ถึงทีมชาติไทยเราเลยครับกับโอกาสในการเข้าเล่นโอลิมปิกเกมในครั้งนี้และที่สำคัญขาดไม่เลยก็คือเรื่องราวของรุ่นน้องกันบ้างครับอย่างการแข่งขันวอลเลย์บอลของเวียดนามที่น้องๆสาวไทยเราชุดอายุไม่เกินยี่สิบปีนั้นได้เข้าร่วมแข่งขันครับเกมล่าสุดก็เจอกับต้นสังกัดของตู้เย็นแล้วเด็กไทยวัยสิบแปดปีครับก็จับบล็อกกันกระหน่ำเลยทำเอาแฟนเวียดนามหรือว่าแฟนอาเซียนเองตะลึงกันใหญ่ครับว่าอายุไม่ถึงยี่สิบปีแต่เล่นกันได้ขนาดนี้เลยเหรอสำหรับเยาวชนทีมชาติไทยของเราได้รับเสียงชื่นชมจากอาเซียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งทั้งหมดจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium พิเศษเพียงห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้น
และเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube
หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์
เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราทั้งชุด ยู ยี่สิบ และก็รุ่นใหญ่ชุดใหญ่กันเลยเดียวที่เดินทางถึงประเทศบราซิลแล้วก็ซ้อมทันทีสำหรับชุดใหญ่ของเรานะครับโดยล่าสุดครับทางเพจหรือว่าเว็บไซต์วอลเลย์บอลเวิลด์ก็ได้ออกมาฟันธงกับทีมชาติไทยของเราครับในแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับทีมชาติแคนาดาทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็บอกว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นเกมที่ชี้ชะตาสาวไทยเราในการไปเล่นโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับซึ่งความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ทีมชาติไทยเราครับหลังจากที่เดินทางไปถึงนครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลล่าสุดเนี่ยเดินทางใช้เวลามากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็คือหนึ่งวันเต็มๆก่อนที่จะถึงที่พักนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายหาดซึ่งได้วิวสุดสวยเลยครับตั้งอยู่บริเวณชายหาดของเมืองริโอเดจาเนโรแล้วก็เข้าพักไปที่เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมที่จะประเดิมสนามเกมแรกครับพบกับสหรัฐอเมริกาครับเป็นทีมอันดับสองของโลกเวลาตีสามสามสิบนาทีในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้เป็นช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของวันที่สิบห้าแล้วลากยาวมาถึงวันที่สิบหกเลยและในโปรแกรมการแข่งขันนั้นสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะพบกับสหรัฐอเมริกาครับและก็จะพบกับและนัดต่อไปเนี่ยพบกับแคนาดาครับและก็นัดสุดท้ายเราจะพบกับเกาหลีใต้อันดับสี่สิบของโลกนะครับงานนี้ก็ไม่ใช่งานยากการเจอกับเกาหลีสำหรับแมตช์แรกเนี่ยเราจะเจอกับสหรัฐอเมริกาครับซึ่งหากสหรัฐเราโชว์ฟอร์มร้อนแรงพลิกเกมเอาชนะได้ สามศูนย์ นั้นก็จะได้คะแนนเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบหกจุดเจ็ด คะแนนครับแต่ว่าหากชนะ สามต่อหนึ่ง เซตก็จะได้เพียงแค่ สิบสี่จุดสอง คะแนนและหากชนะ สามต่อสอง เซตครับก็จะมีเพิ่มเป็น สิบ เอ็ดจุดเจ็ด คะแนน ไม่ว่าจะจบสกอร์ใดหากชนะสาวไทยเราก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้น สิบ คะแนนเป็นขั้นต่ำเลย และไม่ใช่ว่าเราจะชนะไม่ได้ครับ เพราะดูจากสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนั้นห้าแมตช์ล่าสุดในการเจอกับสหรัฐอเมริกาในศึกเนชั่นลีกในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ แล้วปี สองพันสิบเก้า เราก็แพ้ไปอีก สามต่อศูนย์ เซต ถัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เราก็ยังแพ้อีก สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็ในปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เราก็แพ้อีก สามต่อหนึ่ง เซต แต่ว่าในรายการอื่นอย่างชิงแชมป์โลกเนี่ยเราสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ครับ แล้วก็ชนะตุรกีได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดฟอร์มเราดีมากในปีนั้นนะครับ ปีนั้นเนี่ยโอ้โหโดดเด่นเหลือเกิน แต่ว่าแน่นอนนะครับ การเจอกับทีมอันดับสองของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เป็นการเล่นที่เข้มข้นพอสมควรเลย และที่สำคัญครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกมที่เราจะพบกับแคนาดา ซึ่งทางวอลเลย์บอลเวิลด์สื่อระดับโลกได้ออกมาระบุด้วยนะครับว่าเกมการแข่งขันของทีมสาวไทยเรานั้นที่จะพบกับแคนาดาในสัปดาห์แรก เป็นหนึ่งในห้าแมตช์ที่แฟนกีฬาทั่วโลกห้ามพลาดห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะว่าน่าจะเป็นเกมชี้ชะตาระหว่างไทยกับแคนาดาครับ โอกาสเนี่ยมีด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องสู้เขาให้ได้สำหรับแคนาดาครับ เราชนะได้สองแมตช์มันก็จะเป็นผลดีต่อเรามากๆและทำให้เราเนี่ยก็ยังสามารถโลดแล่นที่จะมีโอกาสไปเล่นโอลิมปิกอยู่ต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะสองเกมแรกในสัปดาห์แรกได้ เกมอื่นช่างมันครับ ชนะเกาหลีใต้กับชนะแคนาดาก็พอ หรือว่าถ้าพลิกกว่านั้นไปชนะเซอร์เบียได้เลยก็ดีสำหรับสาวไทยเรานะครับ เพราะตอนที่แข่งปีที่แล้วเราก็เกือบชนะเซอร์เบียได้นะ เกมเราไม่ได้เป็นรองเลย ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์เท่านั้นนะครับที่ออกมาพูดว่าสาวไทยเรายังมีโอกาสที่จะไปเล่นโอลิมปิกอยู่ ก็ยังมีโค้ชยะครับ โค้ชของสาวไทยเรานั้นได้ออกมาเผยสาเหตุไทยเรายังมีลุ้นไปเล่นโอลิมปิกอยู่ในปีนี้ แม้ว่าจะเจองานหนักจะเจองานหินในศึกเนชั่นลีกสัปดาห์แรกก็ตามนะครับ โดยเงื่อนไขการไปเล่นโอลิมปิกนั้น สาวไทยยังมีลุ้นอยู่ หากทำคะแนนสะสมอันดับโลกขึ้นไปติดท็อป สิบ ของโลกได้ ซึ่งในเวลานี้เรารั้งอันดับ สิบสาม ของโลกนะครับ หากเอาชนะคู่แข่งที่มีอันดับโลกสูงกว่าให้ได้มากที่สุดในศึกในหนึ่งในในศึกเนชั่นลีกครั้งนี้ เราก็จะมีลุ้นคว้าสิทธิ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในการเล่นโอลิมปิกได้นะครับ โดยล่าสุดเลยครับ ทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาเผยว่า ตอนนี้เนี่ยเรายังมีลุ้นอยู่ และก็ต้องเก็บชัยชนะมาได้ และก็ต้องเก็บชัยชนะมาให้ได้ในสัปดาห์แรกอย่างน้อยเนี่ยสองนัด ในการพบกับแคนาดาและก็เกาหลีใต้เราต้องเอาให้ได้ในแมตช์นี้นะครับ ขณะที่การเจอกับสหรัฐอเมริกาและก็เซอร์เบีย ทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่า ซึ่งเราก็จะต้องสู้ให้ถึงที่สุด แล้วก็พยายามได้เซตไม้มากที่สุด สำหรับการเจอกับสองทีมนี้นะครับหรือไม่ก็ชนะไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากและโค้ชยะเองครับเขาก็ได้ออกมาบอกถึงการคว้าตั๋วโอลิมปิกครั้งนี้เขาบอกว่าทีมไทยเราเนี่ยพร้อมมากๆในตอนนี้ครับเพราะว่าซ้อมมาได้ระยะหนึ่งแล้วเป้าหมายก็ชัดเจนครับคือจะไปโอลิมปิกให้ได้ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยแต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้นะครับและก็ยังถือว่ามีโอกาสที่เราจะมีสิทธิ์ไปโอลิมปิกในปีนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโค้ชยะเองก็บอกว่าในการแข่งขันก็ต้องดูอีกทีนึงว่าคู่แข่งขันและก็ทีมเราเนี่ยจะเป็นยังไงในเกมนั้นนะครับจะพลิกเกมได้ไหมและก็จะรักษาขีดความสามารถของนักกีฬาได้ขนาดไหนในการเจอกับทีมใหญ่ๆทีมที่สามารถบล็อกได้ทุกจังหวะอย่างสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นบล็อกดีเหลือเกินขึ้นบล็อกเหนียวเหลือเกินครับแล้วก็ตีหนักตีแรงซึ่งโค้ชยะเองก็มองว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เปลี่ยนแปลงครับอย่างโค้ชด่วนนี่ก็ลาออกหรือว่าทัดดาวได้รับบทบาทกัปตันทีมคนใหม่ก็น่าจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะดีขึ้นก็ได้ นี่เป็นโค้ชยะบอกนะครับสำหรับสาวไทยเราแน่นอนแหละครับคือถามว่าดีขึ้นไหมแอดคิดว่าการขาดอัชราพรเนี่ยก็ยังเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอยู่เพราะอัชราพรในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานั้นยึดตัวหลักของไทยเรายาวๆเลยครับเป็นดาวรุ่งที่โค้ชออสดันขึ้นมาให้เล่นเร็วก็เลยมีทักษะความสามารถที่เกินขีดจำกัดสำหรับผู้เล่นไทยเราในตอนนี้ทั้งชัชชุอรอัชราพรและก็อีกหลายคนที่ไปเล่นในต่างแดนไปเล่นในยุโรปหรือว่าไปเล่นในเอเชียนั้นมีประสบการณ์กลับมามากมายครับยังไงก็ต้องส่งเสียงเชียร์ครับให้กำลังใจกันต่อสำหรับสาวไทยเรานะครับคือเดินทางถึงประเทศบราซิลปั๊บก็ลงซ้อมเลยก็ถือว่ามุ่งมั่นมากสำหรับสาวไทยเราในครั้งนี้ยังไงก็รอติดตามกันได้ครับวันที่สิบห้าเวลาตีสามสามสิบนาทีสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีกเกมแรกเราจะพบกับสหรัฐอเมริกานะครับเอาละครับเรามาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้เป็นน้องเล็กกันบ้างครับวอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีครับเกมล่าสุดก็สู้สุดใจครับปะทะนิงบิงจากเวียดนามทีมของตู้เย็นนั่นเองโดยเกมนี้โดยเกมนี้เป็นการแข่งขันเกมที่สองครับโดยเกมแรกเราก็เอาชนะทองทินจากเวียดนามได้สามต่อสองเซตที่มีสตาร์ระดับทีมชาติเต็มทีมเลยครับ สี่ห้า คนแต่ว่าในเกมที่สองเรามาพบกับนิงบิงแบงค์ของเวียดนามครับทีมตู้เย็นซึ่งก็ต้านไม่ไหวครับแพ้ไปสามต่อศูนย์ตู้เย็นก็ตบหนักเหลือเกินครับตบไม่เกรงใจผู้เล่นชุดอายุยี่สิบปีเลยนะครับสำหรับตู้เย็นก็ตบหลายครั้งหลายทีก็โดนบล็อกได้เหมือนกันถือว่าฝั่งของตู้เย็นเนี่ยเป็นตัวหลักกำลังสำคัญเลยให้กับทีมก็พาทีมก็พาชนะไทยไปสามต่อศูนย์นะครับเซตแรกเนี่ยสิบเก้าต่อยี่สิบห้าครับเซตสอง สิบแปด ยี่สิบห้าเซตสามก็สิบแปด ยี่สิบห้าครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยแพ้ไปแบบสู้ได้ยากมากๆนะครับเราแพ้ห่างถึงเกือบ ห้าหก แต้มเลยทำให้น้องๆสาวไทยเราเนี่ยแพ้เป็นเกมแรกของการแข่งขันด้วยพอเกมที่การแข่งขันด้วยนะครับโดยก็ได้มีคอมเมนต์จากชาวอาเซียนนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงเกมนี้ครับบางเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเออทำไมเอาผู้ชายมาเล่นด้วยเพราะแรงตบแรงตีอย่างกับผู้ชายสำหรับตู้เย็นนะครับอันนี้ก็ไม่ตรวจฮอร์โมนซักทีเหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกของแฟนอาเซียนกันบ้างครับคอมเมนต์แรกเนี่ยครับบอกว่าประเทศไทยมีผู้เล่นที่สดใสและก็เล่นโอเคมากอนาคตเป็นเรื่องยากสำหรับเวียดนามแล้วถ้าเจอกับทีมไทยในชุดนี้จริงครับคือไทยเรามุ่งเน้นที่จะปั้นเยาวชนขึ้นมานะครับอีกเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าอย่าเหลืองในชัยชนะนะสำหรับเวียดนามเพราะว่าเป็นผู้เล่น ยู ยี่สิบ ของประเทศไทยประสบการณ์และก็ระดับการเล่นนั้นยังน้อยจึงไม่สามารถเทียบเวียดนามได้เวียดนามจึงจำเป็นต้องชนะและถ้าต้องการเปิดรับผู้เล่นไทยเวียดนามก็ต้องเอาชนะความระมัดระวังและก็ติดอันดับที่สิบห้าของโลกให้ได้มาต่อที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าผู้เล่นไทยรุ่นเยาวชนนี้ทุกคนมีศักยภาพดีมากพวกเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นทีม ที่แข็งแกร่งต่อไปในอนาคตโอ้โหเมนนี้ดีจริงๆเลยครับอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าที่ผสมของเวียดนามนั้นชนะทีมหญิงจาก ยู ยี่สิบ ไทยคุณเก่งที่สุดเลยเวียดนามคุณยอดเยี่ยมมากเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าเพิ่งพาผู้เล่นเนี่ยมาแข่งทัวร์นาเมนต์เล็กๆแต่อึมครึมเหมือนได้ร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับโลกสำหรับทีมเสฉวนจีนพวกเขาก็แพ้ สามศูนย์ โดยไม่เห็นคนจีนแสดงความเห็นเลยจริงอยู่ที่ว่าคนไทยใจแคบมากแสดงความเห็นแบบอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าสาวไทยชุดยูยี่สิบนั้นแพ้ก็ยอมรับได้แต่ว่าทีมเวียดนามก็มีชายเข้าแข่งขันด้วยคุณไม่อายจริงๆหรอโอ้โหเม้นแต่ละเม้นของอาเซียนนั้นก็ร้องนะครับอยากให้ตู้เย็นตรวจเพศสภาพสักทีคือเจ้าตัวเองก็ไม่ตรวจนะครับไม่รู้ว่ากลัวอะไรเหมือนตรวจไปแล้วก็จะมีอะไรหมกเม็ดหรือเปล่าสำหรับตู้เย็นเองนะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่นำมาให้ชมกันสำหรับทัวร์นาเมนต์รายการของเวียดนามนะครับและมาปิดท้ายกันที่สรุปตารางคะแนนกันบ้างครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในรายการบินเดียนครับนะครับซึ่งหลังจากที่นิงบิงเนี่ยชนะรวดสองนัดเพิ่มสามคะแนนครับคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหกคะแนนเป็นจ่าฝูงสาย บี ขณะที่สาวไทยเราครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สองคะแนนหล่นไปอยู่อันดับสามครับโดยที่บินพ็อกเนี่ยแซงขึ้นมาอยู่อันดับสองแทนส่วนเชชวนเนี่ยแพ้รวดสองนัดมีไปแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนุศราเองก็ต้องการเสร็จเหมือนกันเราก็ต้องแซงให้ได้แล้วครับต้องแซงขึ้นมาอยู่อันดับสองของตารางให้ได้ สำหรับการแข่งขันของสาวไทยเรานะครับอันนี้ก็อย่าลืมเหมือนกันครับอย่าลืมติดตามชมให้กำลังใจสาวไทยเราไปด้วยกันที่ไปประกวดถึงระดับประเทศเลยนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย